ครับผมก็มาถึงตอนสุดท้ายของ การจัดการเกี่ยวกับ Attribute แล้วนะครับ Attribute ที่เราสร้างขึ้นกับ Attribute Set ที่เราสร้างขึ้นเนี่ย มันจะยังใช้ไม่ได้นะครับ จนกว่าที่เราจะจับมันเข้าแมทกันนะครับ จัดเข้าเป็นกลุ่มด้วยกัน ก็วิธีการก็มาที่รายการสินค้านะครับ แล้วก็คุณลักษณะ จัดการชุดคุณลักษณะ นะครับ เพื่อที่จะเอา Attribute ตัวที่เราสร้างขึ้นเนี่ย นำเข้าสู่กลุ่มที่เราเลือกนะครับ ผมจะลองดูที่ Attribute ที่ชื่อว่า default นะครับ ตอนที่แล้วเราสร้าง Attribute ชื่อว่า display setting ชื่อว่า notebook display size นะครับ เมื่อคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเห็นว่า จะประกอบด้วย 3 คอลัมน์นะครับ จะประกอบด้วย 3 คอลัมน์ ก็คือชื่อนะครับ ชื่อของ attribute ตัวนั้นๆนะครับ คอลัมน์กลางเรียกว่ากลุ่มนะครับ อันนี้คือ attribute ที่เราใช้นะครับ แล้วก็คอลัมน์ขวามือนะครับ คุณลักษณะที่ยังไม่ถูกจัดการนะครับ ก็คือไม่ได้ถูกใช้ใน attribute set ตัวนี้นะครับ ก็ มันก็จะแบ่ง เป็นกลุ่มๆนะครับ อย่างในที่นี้ก็มี general มี price นะครับ มี meta information มี image มี design ซึ่งการเรียงพวกนี้นะครับ การเรียงพวกนี้ หน้าตาก็จะเหมือนตอนเราแอดสินค้าเลยนะครับ ถ้ามาดูที่การจัดการสินค้านิดนึงนะครับ ลองเข้าไปดูสินค้าตัวใดตัวหนึ่ง รอโหลดแป๊บนึงนะครับ ซึ่งพวกนี้นะครับเราสามารถที่จะลากย้ายสลับที่กันได้นะครับ เอาตามความสะดวกเลยนะครับ นี่ครับสามารถที่จะย้ายได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการให้ช่องกรอกข้อมูลเหล่านั้นอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ จะไพลขึ้นมาก่อนแท็บทั่วไปก็ได้นะครับ ก็ย้ายกันอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะวางตำแหน่งตามนี้นะครับ เป็นกลุ่มตามที่เราเลือกเลย อย่าง General ก็จะมีชื่อ มี SKU มี Status นะครับ ก็จะตามนี้นะครับ ชื่อ SKU URL key พอดีไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่ attribute ชื่อ default นะครับ ก็จะเรียงต่างกันนิดหน่อย แต่เราสามารถจัดการได้นะครับ คราวที่แล้วเราสร้าง attribute ชื่อว่า notebook display size นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมอยากให้มันเพิ่มเข้ามาผมก็ลากเข้ามานะครับ อยากวางตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ สมมุติผมเอาไว้ในแท็บ General หรือทั่วไปนะครับ เราวางไว้ตำแหน่งนี้ เวลาเรา add สินค้าเราเลือกชุดคุณลักษณะเป็น Notebook Display Size เราก็จะเห็นช่องที่เป็น dropdown เพิ่มขึ้นมาช่องหนึ่งนะครับ เราเขียนว่าขนาดของหน้าจอนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกข้อมูลได้ ซึ่ง Attribute ขนาดของหน้าจอเนี่ยคราวที่แล้วเราก็กำหนดว่าให้มันเป็นตัวกรองได้ใช่ไหมครับ ให้มัน เรียงสินค้าได้อะไรเงี้ย เวลาเรากรอกข้อมูลได้หลาย ๆ ตัวแล้ว เวลาคลิกเข้าไปในแคตตาล็อกตัวนั้น เราก็จะสามารถกรองสินค้าตามคุณลักษณะที่เรากำหนดนี้ได้นะครับ หรือ <coughs> ถ้าไม่อยากให้มันรกนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมาได้นะครับ โดยการเพิ่มใหม่ แล้วก็สร้างกลุ่ม เช่นผมใส่ว่า คุณสมบัติ ของสินค้านะครับ ก็ตอบตกลงไป มันก็จะไปอยู่ด้านล่างนะครับ ผมลากขึ้นมานิดนึง นะครับให้มันอยู่ด้านบนหน่อย นะครับผมเอาไว้อันที่2แล้วกัน แล้วผมก็ เอา Notebook Display Size มาใส่ไว้ในคุณสมบัติของสินค้านะครับ คราวนี้ ผมก็จะมีแท็บคุณสมบัติของสินค้าเพิ่มมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีช่อง dropdown ชื่อว่า Notebook Display Size นะครับ เพิ่มขึ้นมา ในที่นี้เรายังไม่ได้เซฟนะครับ ก็กดบันทึก นะครับ ก็รอนิดนึงนะครับ ผมกลับไปที่หน้า add สินค้านะครับ รอมันบันทึกนิดนึงนะครับ เน็ตช้านิดนึงนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าบันทึกแล้วก็ ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ Attribute set ที่ มีคุณสมบัติแถบคุณสมบัติของสินค้าเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มี Attribute ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ